อะไรอะไรเตี๋ยวเป็ดอ่ะ
อ๋อ เอาผมรถทั้งหมดประมาณ สิบแปด คันนะครับ ทำการแข่งขันทั้งหมด สิบสอง รอบสนามนะครับผม
เอ่อหมายเลขเจ็ดสิบห้าครับสุนันท์เหงียมผักแว่นครับเจอพบในสนามหน่อยครับ เจ็ดสิบห้าฮะสุนันท์เหงียมผักแว่นครับพบในสนามหน่อยครับ
อันนี้ครับกองเชียร์อุตรดิตถ์เอาอะไรน้องเอาอะไรเออจะเอาพี่เออไม่ใช่
อะไรน้องไอ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
น้องใจเย็น
อย่าอย่า
ไอ้น้องใจเย็น
นั่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ มีอะไรอย่าวู่วาม
เออ อย่าห้ามพี่ โอ้โหและพัดโวโทนิกนะครับผม
อ่ะเดี๋ยว คือจริงๆไงนะครับเอ่อเวลาดูรถนะครับก็ต้องไม่ต้องเข้าใกล้มากนะอย่าไปนั่งบางคนเห็นบอกมีรายงานนะมานั่งบน
ครับผม
รั้วกำแพงเลย
นั่งเลยเหรอพี่โอ้โห
เออไม่ดีไม่ดีนะอย่านั่งครับ มันต้อง
ก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ดูด้วยครับผม
มันคนเยอะฮะพยายามเราเข้าใจแต่ว่า
คนเยอะครับผมใช่ครับผมเราเต็มที่แล้ว
เออเราก็เห็นแล้วนะเวลาเกิดเหตุนะมันมันต้องพร้อมที่จะเรามองรถตลอดอะแล้วอย่าไปนั่งครับ ถ้าเราคุณนั่งแล้วคุณลุกไม่ทัน
ใช่ครับต้องยืนนะ
ยืนยืนแล้วก็ดูหันหน้าเข้าหารถนะครับไม่งั้น
ถ้าคุณอยากนั่งนี่โซนอัฒจันทร์เรามี
เออ ใช่มันอันตรายครับ มันอันตราย สิบห้าวิครับสิบห้าวิ มา สิบสองรอบครับรุ่นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวหลักนี้เราก็จะมีขบวนพาเหรดใครอยากลงพาเหรดก็เตรียมรถเลยครับ
ครับผม
พี่หนุ่มทั้งใจคุณบอล คุณฟ้าบอก ลีโอโซดา
อ่า
หนุ่มอาบี อ๋อ
Formation Lap อะ
เขาชื่อตุ๊ก คนที่ขับ รถเจ้านี้อะตุ๊ก
เอฟดี นะครับ
อ่าก็แค่ผู้หญิงทำเบรก
อ๋อเขาเป็นผู้หญิงทำเบรก
เออสู้ๆนะเจตุ๊กเบรกซิ่งอ๋อ
อ๋อ โอ้โห
โอเค
ทำเบรกได้นี่ไม่ธรรมดาครับผม สี่ห้าหกพี่จอนสู้ๆ
นะหนูแพรนั่นเองนะ เชียร์พี่จอนด้วยนะครับเชียร์พี่จอนด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับคุณเน่นนะดูรถแข่งอย่านั่งนะครับผม
ครับ อย่านั่งนะ ดูนั่งได้ฮะนั่งที่บ้านอย่านั่งใกล้มาก อันตราย คอนเสิร์ตก็มีเดี๋ยวมีครับมีมีวงไม้เลื้อยกับไทม์แมชชีน
อ่าอันเนี้ยไปนั่งดูได้เลยฮะ
นะวงไม้เลื้อยกับไทม์แมชชีน
นี่ครับผมคุณช่างรักนะครับผมบอกเจทั้งใจ ทั้งใจมอบให้เจช่างรัก
พร้อมนะครับรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับมันโหเราก็ล้าแล้วพี่ก็โอ้โหแต่เช้าเลย
พร้อมนอน
โอ้โหพร้อมพร้อมทิ้งแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อย
พร้อมหวดกับเตียงฮะพี่ป๊อปผม
พรุ่งพรุ่งนี้คุณรู้คุณผู้ชมรู้ไหมพรุ่งนี้มีกี่รุ่น
กี่รุ่นครับพี่ป๊อปบอกท่านผู้ชมหน่อย
สิบห้ารุ่น
เยอะกว่าวันนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
เนี่ยประเด็นคือตรงเนี้ยเขา sound check เนี่ยแล้วในสนามจะไม่ค่อยได้ยินวอ
อืม
เวลาสื่อสารมันจะยาก
เสียงเบสมันลั่นนะครับผม โอ้โหอย่าปีนสูงขนาดนั้นน้องชาย ดูว่าก้าวปกเกรดนะครับผมวันนี้บอกเลยว่าสุด สุดทุกเรสครับผม
เนี่ยตอนนี้มีปัญหาแล้วครับในสนามไม่ค่อยได้ยินเสียงครับ <laughs>
<laughs> ในสนามผมจะออกไปเต้นแล้วนะครับผม
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ สิบสองรอบของวันนี้ครับตั้งป้าย ทู by ทู ครับป้าย ทู by ทู ครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะครับดูดูป้ายนับรอบที่ธรรมการนะครับตอนนี้ Data มันเพี้ยนนะเดี๋ยวผมพากผิดอีก เอาละครับมาครับ มาแล้วครับ ดับไม่ดับเดี๋ยวดูกันครับคุณผู้ชมครับดับไม่ดับ
โอ้โหครับผมดับและเหมือนเนี่ยกับโอ้โห มาครับช่วงชิงตำแหน่งกันมาครับผมเปิดเกมการแข่งขันรุ่นสุดท้ายของวันนี้แล้วโอเคหนึ่งโอเคสองครับผม โอ้โหเอ็กพอล่าครับโอเคหนึ่งโอเคสองจัดมาแบบเต็มระบบครับรุ่นนี้สิบสองรอบสนาม
เหมือน เหมือนเอ่อพี่บอยครับเข้าพิษไปแล้วรถมีปัญหาแน่ๆเลยสปินออกมาแล้วก็เข้าพิษเลยครับพี่บอยกระจรศักดิ์ ตอนนี้น่าจะเคลียร์ครับน่าจะเคลียร์ อันดับหนึ่งเป็นตีภพครับ
ตีภพสิริปูลครับผมอันดับสองเจ็ดเจ็ดปรมาบุญญาภูวกิจครับผม
ครับ
ตามด้วยโซเล็กนะคาชาพันธ์แสนงาม
มาแล้วครับนี่ครับเด็กหนุ่มจากวังม่วงสระบุรีครับหัวซิม มาแล้วครับแล้วตามมาด้วยอนุวัฒน์ทศราชและเจ้าวุฒิ
โอ้โห วูดแว็กซี่ครับผม
แล้วก็เป็นของถาวรบางกลางตามมาด้วยบอสท
อ่า บอสทีแล้วก็พี่โป
ี โป่งแล้วก็เจ้าเบนซ์
โอ้โหดูว่าดูว่าลีลาเข้าครับผม
นี่นี่ฉลามสองลำนะครับ มีปิงปองกับเนส ปีควิกอยู่นี้ครับ
โอ้โหปรมะบุญญาภูวกิจครับไล่หน้าดูครับผม
เออ คือต้องบอกงี้ฮะ อันอาก้าเนี่ยโอเคสองส่วนเจ้าเจเนี่ยมันอยู่ในรุ่น
ครับผม
สี่สามแปดที่มาวิ่งด้วยกับเขานะครับ
อ่า
ตอนนี้ เอาละมาตรงนี้ครับหมายเลขนี้ตอนนี้ครับกระชาพันธ์แสงงามขึ้นมาเป็นที่สามครับกระชาพันธ์แสงงาม
อันนี้มวยถูกคู่เลยครับพี่ป๊อป
เอ้ยอุ้ยเสียวเสียวเสียว นี่ครับอนุวัฒน์ทศล่านะครับตามมาครับจากมูดาเลสซิ่ง แล้วก็ดีโอโซดาครับ
โอ้โหเข้ามาจังหวะนี้ไปกันต่อครับผม
คือถ้าเขียวได้ก็แซงอ่ะอะไรอย่างนั้นอ่ะ
กะกะกะแบบเขียวแซงเลย
นะครับ ก็ให้เออใช่ ก็คือไล่ไล่ไปก่อนนี่พอเขียวเห็นไหมพยายามเปิดลายแล้วบอสทีครับจาก ดับเบิลยู เทค บอสทีก็ไล่บี้กับเอ่อถาวรปากกลางอยู่
ดูว่าถาวรฝั่งกลางครับจะไปรักษาแชมป์ได้หรือไม่ครับผม โอ้โห เอาแล้วครับและโค้งหนึ่งเทิร์นหนึ่งมาแล้วไป ข้างหน้ามีวูดแว็กซี่อยู่ข้างหลังนี่เป็นอปิกาลาดเอาครับคู่นี้ครับดวลกันแล้วครับผม
ในในเลนนี้จะเป็นแคมเดี่ยวแคมคู่ฮะส่วน ซี สามแปด นี่ก็จะเป็นพวกพิซูแหละส่วนใหญ่แล้วก็มีบางรถนะครับ โอ้โห ตอนนี้บอสที
โอ้โห
ไล่บีนะดู นะเบนซ์และปิกาลาดก็ตามมาครับบอสทีครับจาก
โอ้โห
ดับเบิลยู Tech ครับไล่กดดันกับถาวรฝั่งกลางตอนนี้เป็นอันดับหก เจ็ด แปดตรงนี้ครับ
โอ้โห
โอ้โหบอสทีบอสทีเอาแล้ว
ข้างหลัง หลังแปลกๆเออ
ไม่ได้เลี้ยวไม่ได้เลี้ยวไม่ได้ยังเลี้ยวไม่ได้นี่บอสทีนี่โหสุดยอดครับสปิริตจะไปแทงจังหวะนั้นนะ
จาก ดับเบิลยู Tech ครับผมบอสที ธีรศักดิ์วัฒนาวัฒนาสิน
แม็กอีซียู วัยรุ่นสวีเดน
อ่า อูลุงหนวดนะพี่
อืม
เออ เอ เอส ดับเบิลยู อะไรดี ดอท คอม สเต็ปแปดแปดเด็กคอ
แต่ฝ่ายอีกจำได้นะ
ชื่อทีมยาวเฟ้ย ก็ปีที่แล้ว พี่พูดทั้งปี <laughs> อ่า
โอ้โห ผู้นำเนี่ย เนี่ยเก้าโปรเกรสครับต่อเวลาไปหนึ่งศูนย์สาม เร็วอ่ะ หนึ่งศูนย์สามนั่นน่ะ เร็วอยู่ ก็ใกล้เคียงของเขาแล้วเขาวิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกับเดสไทม์นะโอ้โหลืมไป ตอนนี้ครับเจ้าเจปรมาครับเป็นที่หนึ่งในรุ่นของเขานะ ซี สามแปด ส่วน ซี สามแปด เขาก็เป็น รุ่นของเขาแล้วก็เจ้าเจอ่า เก้าก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับโอ้โหวันนี้เสียงอะไรปุ้งปังปุ้งปังไปหมดนะ
อ๋อเชียร์ลีดเดอร์หรือเปล่าพี่ป๊อป
ยังยังยังเจนเดอร์ไม่ไม่ไม่ต่อไมค์
ยังนะยังนะ
อันนี้ sound check
ดูว่าของวงใหญ่อะ
อันนี้ sound check อยู่
เอาแล้วหนึ่งครับอนุวัฒน์ทศราชครับผมมาเจอทางด้านถูกคู่กับพีรพลวงพาณิชย์ครับชิดมาแล้วครับผม เป็นแลบบิดก็มา
อืม เอาเหลืออีกไม่กี่รอบเดี๋ยวเราไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ เนี่ย โอ้โห
Yellow zone นะผม ตามติดไปบอสทีตามติดไปรอโซนเขียวผมรอ green zone นะบอสทีครับจะขึ้นไหมบอสทีจะขึ้นแต่ยังก่อนนะ เอาครับผมรอไล่กันต่อไปครับเหลืออีกเจ็ดรอบสนามไปกันยาวแต่บอสทีจังหวะนี้โอ้โห
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียงเหมือนเริ่มส่งสัญญาณมาแล้วนะครับผม
ใกล้เคียงครับ
ถาวรฝั่งกลาง
อืมใกล้เคียงเข้าไปครับเดียนิดเดียนิดครับ
เอาครับผมและเอาครับผมและแซงมาได้ไหมได้ไหมครับผม
แซงแล้ว
อย่างนี้เรียบร้อยครับผมพี่ป๊อป
ใช่ครับเปิดมาอย่างนี้ครับบอสทีครับขยับหนึ่งอันดับมาครับจาก WTECH ครับ บิตี้เทคโนโลยี
โอ้โห
โอ้ย
โอ้
อะไรเนี่ย
ยกลุ่มนี้อะไรเนี่ย ตั้งแถวหน้ากระดาน
โอ้ พวกจะมาขับอย่างนี้เข้าพร้อมกันสี่ห้าคันไม่ได้นะครับโค้งมันเล็ก โอ
จี สี่ห้าหกเซอร์วิสอะ
้ ตาจอนนี่ตาจอนนี่ สองเก้าครับชนพัฒน์เลิกยาม
โอ้วิสุทธรรมดวงแก้วครับผมจากอัลลิมดักแฮมครับ
โอ้รถมีปัญหาครับช่างเบิร์ตชุมนีฮะต้องแก้ไขแล้วครับโป่งออกจากการแข่งขันครับ เหมือนจอดอยู่ตรงนั้นครับ
เอาตรงนี้จอห์นนี่ จี สี่ห้าหก ครับผมลำนี้ทำมาใหม่เลยผมหมายเลขยี่สิบเก้าครับ
ครับ
ดูว่าโอ้โห ว่าลายลายงูเห่านะเออ
แล้วก็บีควิกครับ บีควิกสองลำครับเป็นบริโอทั้งสองลำอันนี้บีควิกก็อยู่ใน ซี สามแปด
สี่สามแปดนะผม
อืม นี่หมายเลขสองห้าฮะก็คือปัญจครับแล้วก็หมายเลขอ่าสองหกคือเอกชัยนะครับ ปัญจกับเอกชัยครับ
ปัญจะไหวพริบครับผมกับเอกชัยอินทรจินดา
ครับผมจากบีควิกอ่ะทั้งสองคัน นี่เขาอยู่ที่สามที่สี่ของรุ่นเขานะ
ของคาร์ดเขาใช่ไหม
ใช่ ที่สามที่สี่ของคลาสเขาฮะและผู้นำมาแล้วครับหมายเลขเก้าครับตีภพศิริปุลนะ เก้าโปรเกสครับจากไวเลสซิ่งทีมครับ เก้านี่ขับดีขับเนียนครับแม่นตลอด
ห้ารอบสนามนะครับ
เดี๋ยวแบบเมื่อกี้ <laughs>
อ๋อโอเคโอเคโอเค เป็นไปได้ฮะ
ใช่ Data มันเพี้ยน
แต่ตรงนี้ไม่มีอะไรฮะห่างแล้วครับผม
ครับ
ตีภพสิริปุลในรุ่นของ OK ทู และปรมะในรุ่นของ ซี สามแปด Eco Point by ไส้หลุนปรมะน็อตเลดของเข้าประกวดนะครับ
อืม อ๋อปรมะรถเลสชื่อนี้นะถ้าพัทยาเนี่ยเขาเป็น ร้านแต่งนะอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะ
อ่า จูนไดโน่นะ
เออเจ้าเจปรมะ แล้วเพื่อนเขาชอบไป นั่นแหละ
ไปฮะ ไล่กันต่อไปครับผม
อ่ะอ้าวแล้ว
เอาเจอรถช้าพี่ก้าวโปเกสนะผมรถช้าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวว่า
ผมงงว่ากระชาพันธ์หายไปไหนอะ อยู่ไหม
อ่า
ตองสี่ยังอยู่ไหม
นั่นเสีย
ไม่รู้หายไปไหนอันนี้สี่หกครับ
เอาขชาพันธ์ยังอยู่อะ
เฮ้ยเฮ้ย
แถวหลังอะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยทำ
ใจเย็นไอ้หนุ่ม
เฮ้ยทำทำเป็นเล่นโอ้ยตะหนุ่มตะหนุ่มมากับโอ้โหโซเล็กครับตอนนี้บี้กันน่าดูเลย
เอ อ มาครับผมหนุ่ม อาร์ บี ครับผม ลีโอโซดาเจอกับ โซเล็กนะเออซอโซ่เค้กแอนด์คอฟฟี่
โอ้โห
ดูฮะหนุ่ม อาร์ บี ครับผม
เอาแล้วดิโซเล็กเอาแล้วรถแดงทั้งคู่เฮ้ยเฮ้ยลูกหยดซ่าโซดายังไงยังไงโอ้โหอาร์บีโอ้โหโยกซ้ายโยกขวานะดูเลย
เอ อ มันจะแดงคันสองคันไม่ได้นะผมมันต้องมีแดงเดียวเท่านั้น
ไม่เหมือนพยายามทำให้แบบ รบกวนสมาธิคันหน้านะฮะโอ้โหเปิดซ้ายเปิดขวาโซเล็กยังนิ่งครับ
เออ
นี่บอสทีมาแล้วบอสทีวุฒมา
วุฒมา
นี่บอสทีขยับขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับจาก ดับเบิลยู เทค และตามด้วยเจ้าวุฒ ธีรพลวงพาณิชย์ครับธีรพลวงพาณิชย์
เอ อ พี่ซิมบอกโซเล็กเร็วๆแต่ว่า
เฮ้ย
เอ้ยจุดนั้น
เอาโซเล็กโดนแล้วครับ
เออ
โอ้โหจังหวะนี้อ่ะมาดูผู้นำก่อนดีกว่า เหลืออีกสามรอบครับบอกเหลืออีกสามรอบ
เอาครับโซเล็กเดี๋ยวต้องไปดูฮะแต่ตรงนี้ผมมาเจอทีมเดียวกันนะผม
ปิงปอง
เออเออ
ปิงปองโดนฮะ
ไอพี่เนตหรือเปล่าฮะนันทชัยทวินมาศฮะเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเเออ
ใช่ปะ อ้าวนันทวานันทชัยนันทชัย
เนตออโต้ช็อปของดีเมืองมีน เด็กมีนบุรีนี่สายมิตซูนี่
สุบินทวงศ์สุบินทวงศ์
อ่า ติดติดกันนะ
นี่ เออเนี่ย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 แก๊งฉลามเบบี้ชักเนี่ย เอาแล้วเหลือไม่กี่รอบแล้วครับโอ้เก้านำยาวเลย เอ๊ะใช่ป่ะ
ยาวครับผมใช่ใช่ฮะอันนี้ผู้นำครับผม
ใช่ป่ะแต่ทำไมเจขึ้นมา
อ้าว อย่างนี้แปลว่าเจแซงแล้วครับ
เดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนี้ เฮ้ยเจ้าเจดิเจ้าเจขึ้นมาเป็นหนึ่งอดิเพราะเมื่อกี้เจอ่ะอยู่อยู่ข้างหลังเก้า
อ้าวผู้นำครับผม
ต้องเป็นหมายเลขเจ็ดเจ็ดเนี่ยคันนี้ ถ้าอย่างเงี้ยเจปรมะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอนะจากอีโคพอยต์เพราะว่าตอนแรกเจเนี่ยตามเก้าตีภพอยู่
ครับผม
แล้วตอนนี้เจหลุดมาได้ไง แต่ว่าเป็นคนละคลาสนะไม่เกี่ยวกัน
อ่าคนละคลาสคนละคลาสก็แชมป์ของแต่ละคลาสกันไป
ของอ่ะ โอเค get ละ คือตอนนี้ผู้นำครับเจ้าเจเนี่ย ผู้นำในรุ่น ซี สามแปด
ครับผม
นะครับส่วนคชาพันธ์เนี่ยเป็นผู้นำในรุ่น
ตีภพตีภพ
อาตีภพ โอเคสอง
อืม
ส่วนเหมือนเมื่อกี้เหมือนพี่หนุ่มอ่ะขึ้นมาได้อ่ะโอเคเก็ตละ
เอ่อ หนุ่มอาร์ บีนะเออ จะเป็นพี่หนุ่ม
เนี่ยมันต้องแยกเป็นอย่างนี้ไงเพราะว่าแข่งหลายคลาสรวมกัน นะครับ อ้าวได้ข่าวว่ารอบสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับรอบสุดท้ายแล้วครับของการแข่งขันวันนี้ครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เราจะมีขบวนพาเหรดใครที่อยากจะพาเหรดก็เตรียมรถไว้เลยนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องชาวอุตรดิตถ์ได้ลงมาถ่ายรูปกับรถของพวกคุณครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย จังหวะนี้ใจหายแวบเลย เกือบไปแล้วเกือบปะทะกันอีกแล้ว อะไรที่ไหน อ้าวคุณว่าว่าบอกไง อ่า โอเคถ้าจะจบรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวให้รถทุกคันนะในในนี้นะครับไปสัมภาษณ์ในแท็กเลยนะบอกไว้เลยนะ ถ้าจบรุ่นนี้นะครับพอเข้าผ่านเส้นชัยนะครับก็วนรถ วนเข้ามาอีกหนึ่งรอบก็จอดหน้าแท็กเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราสัมภาษณ์และจบกันที่ตรงจุดนี้เลย อ่ะผู้นำครับรับธงหมากรุกครับ อันดับนี้ครับเจปรมะครับในรุ่น ซี สามแปด เก้ามาแล้วครับนี่ครับผู้นำ ตีภพศิริปุลครับโอเคสองครับ และ โอ้โห โผล่เข้ากันสามสี่ลำเลยครับแม่ ตามนี้ครับอ่ะจบไป ก็ทีมงานครับบอกเลยนะว่ารับกันใน track นะจอดกันใน track เลยเหมือนเหมือนเอ่อ อี หกห้า เออเอารถจอดใน track ได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีพาเลทด้วย The Winner ครับนี่ครับ เจปรมาครับแต่ว่าต้องบอกว่าใน ซี สามแปด นะ นะส่วน OK สองกับ OK หนึ่งก็คือตีภพ กับเอ่อน่าจะเป็นอนุวัฒน์ มันสวดสวดเลยค่ะโอ้โหมันสวดสวดเลยนะ เอารถทุกคันไปเข้ากิจนะครับจอดในกิจเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราสัมภาษณ์ในนั้นนะครับแล้วก็รถที่จะเป็นพาเลทนะครับก็เดี๋ยวนำรถออกมาได้เลยปากทางพิษนะครับเราก็จะไปพาเลทกันตรงนั้นเลยจอด นะครับให้พี่น้องชาวอุตรดิตถ์ได้ถ่ายรูปกัน ประมาณนั้นนะฮะ อ๋ออ๋อได้ได้ได้